สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับ แนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะจาก0ถึง9คัดได้เหลืออยู่แค่2ตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูผลออกเนาะว่านี่ลาวทีวี ผลออกนะครับ36245นะครับ36245จุดวินก็เข้าเนาะ นะครับเข้า6กับ2 3ก็3ตัวแตก นะครับแต่ว่าเป็นตัวกลับนะครับ ส่วนวิ่งรูดนะครับเข้าที่6ส่วนตัวเจาะ เข้าตัวนี้เนาะ6 2ตรง ตัวเน้นไม่เข้านะครับ กลับไปกันต่อที่ลาว HD นะครับ ลาว HD ออก46639นะครับช่วงนี้ลาว HD ก็บ่อยครั้งเนาะที่ออกเลขเบิ้ลไม่เบิ้ลหน้าก็เบิ้ลหลังนะครับสำหรับลาว HD เรามาดูชุดวินเนาะชุดวินก็ เข้านะครับ39นะครับ ส่วนตัวเจาะ ส่วนวิ่งลูดก็ไปกับวิ่งลูดก็เน้นที่9เนาะไก่กำ9ไปวิ่งไปลูดก็ถือว่าเข้านะครับ ช่วงนี้ก็ต้องกราบขออภัยสมาชิกด้วยเนาะเสียงไม่ค่อยมีนะครับ ก็พยายามจะลงคลิปให้สมาชิก นะครับก็หลายคลิปพอผมไม่ได้ลงแนวทางให้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เรามาดูเนาะเขาวิ่งลูดที่9นะครับส่วนตัวเจาะ ก็เข้าตัวนี้นะครับ ก็ตัวเน้นเลยเนาะ นะครับ9339ส่วนลาวสตาร์ออก04182นะครับ ก็ถือว่า เด่นวิ่งลูดผมหลุดนะครับ ส่วนในบินก็มีแค่2ตัว ลาวสตาร์ก็ถือว่าแนวทางหลุดนะครับ ครับก็ถือว่าทีวี HD เข้านะครับวิ่งโลดเจาะแล้วก็แตก3ตัวที่ทีวีนะครับ ก็เป็น3ตัวกลับนะครับ ส่วนลาวสตาร์ก็ถือว่าหลุดนะครับแนวทางนะครับ ครับก็มาตามกันต่อวันที่7นะครับผมก็เช็คเรียบร้อยแล้วเนาะวันนี้ นะครับลาวทีวีนะครับ ชุดวินนะครับ01369นะครับ01369นะครับ ส่วนเลขเด่นนะครับก็คือ0กับ1นะครับผมเน้นในที่เลข0นะครับ ใครชอบ1ก็จับที่1จับในชุดวินได้นะครับ กลับไปต่อที่ ขอไปครับ เน้นในที่0เนาะ นี่ก็มี01 03 06 09นะครับเน้นให้2ชุดคือ06กับ03นะครับ กลับไปกันต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ก็ชุดวิน78450นะ78450เลขเด็ดผมให้7กับ8นะครับเน้นในที่เลข8ใครชอบเลข7จับที่เลข7นะครับก็จับในชุดวินเลยนะครับ ซึ่งเลขเด่นผมก็เอาไว้ข้างหน้านะครับตัวประกบก็อยู่ข้างหลังเนาะ450ท่านจะเล่นตัวประกบมาด้วยกันก็ได้เนาะก็45 40 50ทีวีก็เหมือนกัน36 39 69นะครับ ตัวประกบที่ผมไม่ได้จับนะครับ มาดูเลข8นะครับเน้นที่เลข8เนาะก็ HD ผมจับให้ทั้ง2ตัวเลยนะครับ ก็จับให้ทั้ง7และ8ก็มี74 75 84 85นะครับในที่เลข8ก็มี84กับ85นะครับ ส่วน3ตัวก็ตามนี้เลยเนาะนะครับ กลับไปต่อที่ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ก็ชุดวิน6ตัวนะครับ7 9 3 2 6 0นะครับ7 9 3 2 6 0เลขเด่นผมให้7กับ9นะครับเน้นในที่เลข7ใครชอบ9ก็จับเลข9นะครับ ก็จับไปที่73ตัวเดียว นะครับแล้วก็93ส่วน6เป็นตัวประกบเนาะก็จะเป็น62กับ63จับให้นะครับ3ตัวก็062แล้วก็063นะครับ ครับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตไปเร็วเนาะเพราะว่าผมใช้เสียงไม่ค่อย ได้นะครับ วันนี้เป็นหวัดอยู่นะครับก็ ไข้หวัดกลับมาอีกแล้ว ก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะครับเสียงเบาหน่อยนะครับ กับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 7 นะครับเดือน 1 พ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ